สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาล้างเรือนลิ้นเร่งครับ ล้างเรือนลิ้นเร่ง Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปาวานนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่ครับโฉมหน้ามันจะเป็นเหมือน Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี อยู่นะครับ ปี ยี่สิบสาม นะครับ รถคันนี้ใช้งานมาแล้ว ประมาณ หกหมื่น กว่าโลนะครับ เป็นรถลูกค้าเก่า นะครับ แล้วก็มีอาการร้อนแล้วดับนะครับ ร้อนแล้วดับนี่พันเซอร์มันเสีย นะครับ ต้องทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งมันก็สตาร์ทติดใหม่ นะครับ ตอนมันเป็นอ่ะ ผมเอามิเตอร์วัดค่าโอห์มมันอ่ะ มันไม่ขึ้นเลย แล้วก็พอมัน อุณหภูมิมันเริ่มลดลง ค่าโอห์มของพันเซอร์มันก็จะวิ่งสวิงขึ้นลงนะครับ นี่เดี๋ยวดูเลขใหม่ หกหมื่นเก้าพัน ห้าร้อย ห้าสิบแปดจุดหกนะครับ นี้ก็เอามาทำหลายอย่าง นะครับ นัดกันวันอังคาร แต่ลูกค้าโทรมาเมื่อวันเสาร์ นะครับ ขอเป็นเร่งให้ผมเป็นวันอาทิตย์ เอ้ย เป็นวันจันทร์ได้ไหม ก็เดี๋ยวรอ รอดูครับ ว่าผมจะสามารถส่งงานได้ไหม นะครับ ก็มีเนี่ยเรือนชุดเรือนลิ้นเร่งถอดออกมาแล้ว คันนี้ก็มีเดี๋ยวเปลี่ยนชุดคลัตช์ครับนี่ ชุดคลัตช์ก็เปลี่ยนแบบไม่มีอะไรมากมายนะ มีลูกยางคลัตช์สามตัว แผ่นคลัตช์สี่แผ่นรุ่นเนี้ย แล้วก็จะเพิ่มเป็นสปริงคลัตช์แต่งตัวหนึ่งไอ้สามตัว นะครับ นี่เดี๋ยวจะพาล้างเรือนลิ้นเร่ง รุ่นนี้มันมีท่อดูดอากาศเข้าสองทางเลยนะ นี่ครับเห็นไหม นะครับ เทียบกับปาวานรุ่นเก่า ผมว่าปาวานรุ่นเก่าลุยน้ำท่วมได้ดีกว่า ก้านก็จะใหญ่กว่า นะครับ เดี๋ยวพาดูว่า นี่มีเปลี่ยนชุดโซ่ราวลิ้นไปแล้ว นี่ครับชุดโซ่ราวลิ้น นี่มีเปลี่ยนกระบอก แกนดันโซ่ แล้วก็ยางกิ้งโซ่ ยางกดโซ่ แล้วก็ โซ่ราวลิ้นนี่มัดไฟ พันเซอร์มันมีปัญหา ร้อนในขณะที่ร้อนจัด อุณหภูมิเครื่องยนต์เริ่มสูงๆเนี่ย ค่าโอห์มมันจะหายไปเลย นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาล้างเรือนลิ้นเร่งครับ ว่ามันจะดำขนาดไหน รถหกหมื่นกว่าโล นะครับ ชุดโซ่ราวลิ้นผมประกอบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ตั้งวาล์วตั้งอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูอยู่ กับการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงมากครับ เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเนี่ย ถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้ารุ่นเก่า ปาวาน แอล อี ดี กับปาวานตัวเก่าผมรับงานอยู่ประมาณพันสอง พร้อมน้ำมันเครื่องพร้อมค่าแรง แต่รุ่นนี้ยังไม่ได้สรุปค่าใช้จ่ายว่าควรที่จะรับเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวถอดเรือนที่เร่งมาล้างกัน ตอนนี้สภาพถาด ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ข้างใน เขม่าเขม่าที่มันย้อนกลับขึ้นนะ เขม่าไอเสียที่มันย้อนกลับขึ้นห้องไอดีนะครับ เดือนหน้าไม่ได้รับงานซ่อมเครื่องไม่ได้รับงานผ่าเครื่องแล้วนะครับ รับเฉพาะงานเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าพฤศจิกายนนี้ผมจะกลับบ้านนะครับ ต้องประกาศหยุดรับรถให้น้อยลงก่อนนะครับนี่ นี่คือน็อตตั้งรอบเครื่องยนต์ ใช้บล็อกลมยิงออก ระวังฐานหัวขีดมันหักนะ ฐานหัวขีดรุ่นนี้อ่อนแอมากนะครับ เดี๋ยวเอามือล้วงให้ดู นี่ครับ นี่คือเขม่าไอเสียที่มันย้อนกลับขึ้นมาได้นะเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวดูมือผมนะ เก็บหาไว้ไปฝนตก นี่เห็นไหม ดำเมี่ยมเลย นี่ครับดูดิ ดูดูมันดำ ทำไมต้องล้างครับล้างเพื่อความสะอาดครับเหมือนท่อร่วมไอดีรถยนต์เราเลยแหละ อันนี้คอคอไอดี นะครับล้างเพื่อความสะอาด นะครับให้อากาศทางเดินอากาศมัน ไหลเวียนได้ดีครับ ดู ดูคราบน้ำมันที่มันไหลลงไป ปกติน้ำมันโซฮอล์เก้าหนึ่งมันจะเป็นสีนี้ใช่ไหมเห็นไหม มันไหลลงไปในฐานแล้วดำเมี่ยมเลยครับ นี่อยู่ตรงนี้อีกอย่างเยอะเนี่ย เอาค่อยๆแปรง ถูออก คันเก่าลูกค้าเก่าครับเคยเอาร้อยสิบไอมาซ่อมกับผมอยู่ นี่ครับ แข็งจนขูดไม่ออกเลย ดู ต้องใช้เล็บขูดออก เกาะนี่ เกาะดำเลยครับเนี่ย เพราะว่าผมก็จะรับงานน้อยลงนะครับ เดือนหน้า เพราะว่าผม มีรถค้างคาอยู่สี่ห้าคันยังไม่เสร็จเลย งานผ่าเครื่อง ใกล้จะสิ้นปีแล้วครับ ต้องเคลียร์รถระบายรถเก่า แล้วก็มี พี ซี เอ็กซ์ ลูกค้าใส่กระสอบปุ๋ยมาให้ทำ ว่าจะให้เขามารับกลับแล้ว จอดจะสองปีแล้วไม่ได้ทำให้เขาสักที สภาพมันไม่ เดี๋ยวยวนใจให้ทำครับ คงต้องคงต้องให้เขามาเอากลับนะครับ ผมไม่ไหว ใส่ถุงปุ๋ยมาให้ผมประสอบสองคันแล้วเจ้าของรถคันเจ้าของคันเนี้ย ดูนี่ครับดำเมี่ยมเลยเห็นไหม เนี่ยดำเลยครับ นี่ครับล้างสะอาดแล้ว นะครับ รักษาสุขภาพเด้อครับ เอฟ ซี ครับทุกวันนี้อากาศแปรปรวน นะครับเราก็ล้างให้มันสะอาดนะครับ ให้ทางเดินอากาศมันหมุนเวียนได้ดี ดูดเข้าได้ดี ให้รถมันดูดอากาศเข้าได้อย่างดี อย่างสม่ำเสมอครับ ไม่มีอะไร ไปขวางกั้นมัน นี่ครับ ล้างแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นะครับ ล้างเสร็จก็ควรที่จะ reset ไปด้วยเลยนะครับ reset กล่อง อี ซี ยู ให้มันเป็น เหมือนโทรศัพท์เราแหละ รถกล่องรถรุ่นใหม่ๆทุกวันเนี้ยนี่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 รถรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นกล่องแบบนี้ เป็นกล่องตลับเกมแบบนี้นะครับ ใช้งานไปนานๆมันมีการ error นะครับ ต้องมีการ reset เนี่ย ต้องใช้ปลั๊กแดงนี้ reset นะครับ มันมีการ error เหมือนโทรศัพท์เรานะ นะครับ บางคันนี่ขี่ไป ตั้งรอบไม่อยู่ เดี๋ยวดับ เดี๋ยวดับ เดี๋ยวดับนะครับ พอกดรีเซ็ตเท่านั้นแหละ พอเรารีเซ็ตปุ๊บ เครื่องยนต์ก็จะนิ่งทันที แต่ มี ข้อแม้นะครับ รถเดิมโรงงานเนี่ยมันจะมาโหมดศูนย์ มันจะมาโหมดศูนย์ปุ๊บ พอเรากดรีเซ็ตปุ๊บ มันจะกลายเป็นรถ เป็น มันจะกลายเป็นว่าเราปรับโหมดทันที นะครับ พอรีเซ็ตรถ รีเซ็ตเสร็จเนี่ย รถมันจะปรับโหมดนะครับ อัตโนมัติเลย นะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปศึกษาดู นะครับ ก่อนที่เรารีเซ็ตเนี่ย เราไปดูก่อนว่ารถมันอยู่โหมดไหน พอเรารีเซ็ตเสร็จมันจะเป็นโหมดหนึ่ง นะครับ หลายคนใช้ปลั๊กไฟหัวท้ายจิ้มตรงนี้เราไปปรับโหมดที่คันเร่งมันไม่ได้ครับ ไม่ อย่าไปปรับแบบนั้น เพียงแค่คุณรีเซ็ตอย่างเดียวรถก็จะกระโดดไปอยู่โหมดหนึ่งแล้ว นะครับ โหมดศูนย์จะมาจากโรงงาน บางทีเรารีเซ็ตเสร็จเนี่ยมันจะเป็นโหมดโหมดหนึ่งนะครับ เราขี่ไปสักพักหนึ่ง บางทีมันก็คืนค่าโรงงานให้เองอัตโนมัติก็มี เหมือนโทรศัพท์อ่ะ ใช้ไปอยู่สักพักหนึ่งอ่ะ มันต้องรีสตาร์ทเครื่องใหม่ เครื่องถึงจะกลับมาว่องไวเหมือนเดิม กล่องพวกนี้ก็เป็นเหมือนกัน นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะถอดยากนะครับ ถอดยากมากรถรุ่นนี้ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ทำได้ ถอดยากกว่าเดิมนิดนึง แต่เราก็ระมัดระวังเอาครับ ไม่ได้สั่งโอลิงฝาวาล์วมา โอลิงฝาวาล์วลูกค้ายุบตัวแล้ว หมดสภาพแล้ว ฝนตกแล้ว ฝาวาล์วรถรุ่นนี้มีแยก ไอ ดี ไอเสียนะครับ อันนี้เขียนคำว่า in in นี้แปลว่า ไอ ดี นะครับ แล้วก็ O-ring ก็จะใช้ไม่เหมือนกันเห็นไหมนะครับ ไอ ดี ก็จะเขียนว่า in นะครับ แล้ว ไอ ดี ก็จะไม่เหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นรูน้ำมันขึ้นมาแล้วก็มาขีดใส่ตรงพวกนี่ครับ มันจะขีดลาดใส่ตรงนี้ครับ ขีดใส่หัวน็อตตั้งวงตั้งวาล์วนะครับ แล้วก็อันนี้จะไอเสียก็จะเป็นแยกไอเสียชัดเจน อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ก็จะเป็นไอเสียครับ อี เอ็กซ์ จะเป็นไอเสียนะครับ นี่ก็ประกอบกับครับ ประกอบกับ นี่ผมไม่ได้นำไปใส่ในตัวรถให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ อันนี้ผมล้างให้ดูเฉยๆ ขั้นตอนในการถอดก็น่าจะยุ่งยากพอสมควรอยู่นะครับ ถอดยังไงวะนี่ เอายังไงวะนี่ เอาใส่ว่าถูกแล้ว ท่านี้ไหม ไม่ใช่ ท่านี้ครับ นี่มันต้องใส่ท่านี้ นี่ครับ ต้องใส่ท่านี้นะครับ สายน้ำมัน สายน้ำมันจะขึ้นตรงนี้ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ หัวขีดจะอยู่ตรงนี้นะครับน็อตตั้งรอบเครื่องยนต์มันจะอยู่ท่านี้ เวลาเราใส่เข้าไปในคอลีดมันจะอยู่ท่านี้แหละ ท่านี้มั้ง ผมใส่ผิดหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ ใส่ผิดไหม อ๋อ นี่ถูกแล้ว ท่อไอดีมันอยู่ตรงนี้ มันจะงอในลักษณะนี้แหละ นี่ครับ นะครับล็อกแน่นแล้ว นะครับแล้วเราก็เอาโอลิงแป้นลีดมาใส่ นี่ครับ ใส่โอลิงแป้นลีด มันจะเป็นแป้นลีดรูปหัวใจ นี่ จะเป็นในลักษณะนี้คล้ายๆวงรี นี่ครับ ในลักษณะนี้ แล้วเราก็นำไปใส่ในตัวรถ ได้เลยนะครับ นี่ครับใส่น็อตปรับตั้งรอบเครื่องยนต์ครับ ไขเข้ารถจะดับ ไขออกรถจะเร่งนะครับมันจะตรงกันข้ามกับรถคาบู ครับ ทากันโอลิงหลุดออกจากตำแหน่งเฉยๆครับ เพราะว่าโอลิงมันยังแข็งตัวดีอยู่ นี่เสร็จแล้ว นี่ครับหลังจากนั้นผมก็จะนำไปประกอบใส่ตัวรถนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปแล้ว ยางนี้ยางนี่ก็ต้องให้มันตรงคีบนี้นะครับ ให้มันตรงคีบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นน็อตล็อก เข็มกัด ท่อกรองอากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นน็อตแป้นลีด ครับ สายไฟเขาจะมามีมาทั้งหมดกี่เส้น มีสาย สายกาวตำแหน่งเรือนลิ้นเร่งหนึ่งเส้นแล้วก็สาย เปิดสุดแล้วก็ นี่ มีไฟมีไฟเลี้ยงแล้วก็มีไฟบวกแล้วก็ เนี่ยมันจะมีไฟไฟแค่อยู่เส้นหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดทั้งหมดจะมีอยู่ห้าเส้นสายหัวขีดสองเส้นครับ นี่จะมาเป็นคู่กันอย่างนี้เลยแล้วก็มาย่อยออกในลักษณะนี้ นี่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง คุณคิดดูว่าเขาลดต้นทุนการผลิตไหม นะครับ แต่ทำไมราคารถมันแพงจัง นะครับนี่เห็นไหม ใส่ สายน้ำมันจะอยู่ในท่านี้ นู่นเห็นไหม นะครับ มีต่อหัวขีดปลั๊กหัวขีดต้องเสียบตรงนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ ตรงนี้จะเป็นสายดึงกลับนะครับ เวลาตั้งเราก็จะไปตั้งตึงมากให้มันมีระยะฟรีนิดนึงนะครับ สายคันเร่งตรงนี้จะเป็นตัวตั้งสายนะครับ ตั้งตึงมากเวลาลูกค้าเลี้ยวโค้งนี่ <laughs> ถ้ารถเร่งนี่อันตรายนะครับถึงตายเลยนะผมบอกให้ แต่เราก็ตั้งให้มันพอดีพอดี นะครับ ทีนี้เราก็เอาเอาน้ำมันเครื่องหยอดใส่สักนิดนึง นะครับแล้วก็ปิด ฝาครอบ ฝาครอบตัวนี้ ฝาครอบตัวนี้ ปิดฝาครอบตัวนี้ ใส่ดีๆนะ ถ้าตัวนี้ไม่ลงล็อกรถมีโอกาสคันเร่งค้างเนี่ย นี่ครับเวลานั้นมันจะสะท้อนนิดนึง ปักปักแรงเลย นะครับเสร็จแล้ว นะครับสำหรับการถอดเรือนลิ้นเร่งสำหรับการล้างเรือนลิ้นเร่งรุ่นนี้ ก็ค่อนข้างที่จะถอดยากนิดนึง ถ้าใครเจตนาที่จะมาล้างเรือนลิ้นเร่งก็ ค่าใช้จ่ายก็ค่อยว่ากัน หลังไมค์ นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในตัวผมได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ดูอย่างสม่ำเสมอครับ สวัสดีครับ แผ่นชาร์จแผ่นชาร์จรถรุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ กล่องฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ปลั๊กรีเซ็ตกล่อง อี ซี ยู จะอยู่ตรงนี้ กล่อง อี ซี เอ็ม กล่อง อี ซี ยู อยู่ตรงนี้ รีเลย์ไฟเลี้ยวอยู่ใต้นี้ อยู่ข้างในหน้ากากนี้นะครับ